สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านผมช่างสอนวงสว่าง วันนี้เรามารีวิวกันช่วง สิบเจ็ดนาฬิกาครับ วันนี้ ก็ วันนี้เป็นรถ Spark หนึ่งสามห้า i ครับ ของคุณโก้พาราเรลนะครับอยู่บางแคนะครับแนะนำรถมาให้ช่างสอนได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่เช็คใหญ่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ครับก็เปลี่ยนอะไหล่ไปเยอะหลายอย่างครับเบรกหน้า เบรกหลัง จานเบรกครับจานเบรกไปใส่จานแต่งมาไม่ค่อยดีนะครับ ก็เวลาเบรกแล้วมันจะมีคึกคักได้นี่ครับเดี๋ยวจะให้ดู ครับ นี่ครับจานที่มีรอยต่อแบบนี้มีหมุดย้ำแบบนี้มันจะกุกกักกุกกักเวลาเบรกนะครับจะไม่ดีสู้จานเดิมไม่ได้ครับ ถ้าเบรกก็เปลี่ยนให้ใหม่ครับ เป็นร่องเป็นคลื่นเปลี่ยนคลัตช์ด้วยนะครับแผ่นคลัตช์เปลี่ยนใหม่หมดครับเบรกหน้าเบรกหลังเปลี่ยนแผ่นคลัตช์นะครับ พร้อมทั้ง modify ชามคลัตช์ในให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทำให้คลัตช์เข้าเวลาเข้าเกียร์ก็จะไม่กระตุก ไม่สะดุดนะครับ อ่าแล้วการออกรถแล้วกระตุกนี่มันก็น่าจะเกี่ยวกับอ่าคลัตช์กำลังหรือว่าคลัตช์ออโต้นะครับอันนี้คลัตช์ออโต้ก็ยังใช้ได้อยู่มองเห็นอยู่ว่าเอ่อเนื้อคลัตช์ยังยังเหลืออีกเยอะนะครับ และและได้บำบัดสเตอร์หน้าให้ด้วยเหมือนดังคลิปวิดีโอที่เคยทำโชว์ให้ดูไปนะครับ แล้วก็ มีทั้งบำบัดขาเบรก คือทำทุกอย่างนะครับ ตรวจเช็คปรับสภาพนะครับคอหลวมก็ตั้งให้ด้วยครับตั้งคอให้ใหม่ นะครับตั้งคอใหม่ เช็คใหญ่ตั้งวาล์วนะครับระบบน้ำระบบ ทุกอย่างนะครับทำทั้งหมดนะครับตอนนี้ก็ เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วคันนี้เครื่องเดิมนะครับ รถคุณโก้คันนี้เป็นเครื่องเดิมหนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีนะครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าซีซีแต่ว่ามาภายนอกทำไปเยอะนะครับแล้วก็มีได้เปลี่ยนล้อแม็กของ อาร์ ซี บี นะครับคันนี้ก็เมื่อวานนี้ได้เปลี่ยนโช้คของ อาร์ ซี บี นะครับเปลี่ยนโช้คใหม่นะครับเป็นสีสีม่วงม่วงนะครับสีม่วงม่วง นะครับนี่ครับ มองไม่ค่อยเห็นมันจะมืดมืดหน่อย นะครับใส่ใส่ไปเรียบร้อย รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่มีถังพักด้วยนะครับซับแทงนะครับ ก็ เป็นอันว่าตอนนี้ก็ใส่แล้วลองลองกดดูครับ กดดูแล้วก็ดีครับหนึบหนึบดีครับ ก็ คิดว่าคงจะไปใช้ได้ ได้ดีนะครับ นี่ครับ นี่ครับสีม่วงม่วง สวยใสเลยนะครับ นี่ครับ แล้วก็ มี sub tank ที่ว่าชุดนี้เป็นชุดสำเร็จนะครับมีขายึดมาให้เสร็จเลยครับมีขายึดมาเข้ากับตรงพักเท้าตรงนี้นะครับแล้วก็มายึดตอนนี้เป็น มีเนียม มีเนียมรัดนะครับตึงนะครับนี่ครับ ครับเคาะได้เลยครับแน่นตึงครับ แล้วก็ เวลาใส่แล้วก็ลองกดดูดีครับแล้วแล้วแล้วก็ไม่สูงนะครับนี่ครับยังมีช่วงยุบได้อยู่ครับนี่ครับ นี่ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นของ Spark โดยตรงเลยนะครับขายึดอะไรนี่ของเป็นของ Spark หมดเลยครับ บางบางรุ่นที่ว่าใส่ไว้ เอส เอส แล้วล้อหลังจะยันพื้นแต่อันนี้ไม่ยันครับนี่ดีครับอ๋อ ก็เป็นการ แนะนำว่า ถ้าของเขาดีเราก็ว่าดีนะครับ อ่าอันเก่าอันเก่าไม่มี sub tank นะครับเป็นรุ่นสีแดง อันนี้เป็นรุ่นสีออกม่วงๆอันนี้ดีดีกว่าครับ ก็ ของเก่าก็ อาร์ ซี บี เหมือนกันครับนี่ก็เปลี่ยนเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาอีกอัปเกรดอัพโช้คครับ ไม่ <laughs> ใช่โช้คอัพอัพโช้คอัปเกรดโช้คอัพขึ้นมาใหม่อีกทีหนึ่งครับรวมทั้งเบรกหน้าแล้วก็เปลี่ยนของ Bendix ใส่ให้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จ แล้วก็ทำ อ่าตัว ตัวเร่งโซ่แบบปรับมือให้ด้วยนะครับ แบบปรับมือ ครับตอนนี้ก็เงียบเงียบกิ๊บมีกิ๊กกิ๊กตัวนี้ ครับตอนนี้ตัวยึดโทรศัพท์มีกิ๊กกิ๊กหน่อยครับทำตัวเร่งโซ่ แบบจากอัตโนมัติก็เริ่มเสื่อมสภาพมันดังก๊อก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 เวลาเบาเครื่องนะครับก็เลยทำให้ใหม่ทำเป็นปรับมือให้ตอนนี้ก็ดีเลยครับ ครับเครื่องดีครับเดินดีแล้วก็ลบโค้ดใน อี ซี ยู ให้นะครับใช้ไปนานแล้ว ครับเคยเช็คใหญ่นานแล้วครับตอนนี้ก็กลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งครับพร้อมกับเปลี่ยนอะไหล่ปรับสภาพให้พร้อมใช้ในตอนนี้นะครับ ก็คงจบคลิปวิดีโอสำหรับรถคุณโก้บางแค Spark หนึ่งสามห้า i เพียงเท่านี้นะครับโอกาสหน้าก็จะนำเสนอคันต่อไปนะครับก็น่าจะเป็นรถฉะเชิงเทรานะครับของคุณวัชระครับก็สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนโชคดีมีเงินใช้ทุกท่านครับสวัสดีครับผมช่างสอนวงสว่าง